พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเววมนุสานังพุทโธภควาติธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัญจตังเวทิตัมโพวินยูหีติสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิถังจันตริปุริสปุสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายยังอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโสกสันติ จินดามณีปิยมันตังจินดามณีปิยมันตัง ยะสังถาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวัง โอลาหังปะโพตัญจะมหาราชา ตวันมะโปสัตถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินยจิเทโวเยสโกปัญฉังทัสมิงจินเนวาทันตาปิยะกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนะเย มณีจินดาปิยะจะทะนังสัมเพชนาพหุชนาปิยะมะมะสักตวา สักตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตถินานัสสตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สักตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริหาหูปัสมานังธัมมเตเชนะโสตถินานัสตุปัทวาสัพเพพยาวูตเปตุเตพยาวูปะสเมตุเตตุ เตสักตวาสังฆรัตนังโอสถังอุมังวรัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โลคาวูปะสเมตุเต บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิถูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติสวาขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญลิโกปัญจตัมเอสิตัมโพวินยูหีติสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติถังจันตลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโสกัสสาติจินดามณีปิยมันตัง จินดามณีปิยมันดัง ยะสะถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมะโปสถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิญจิเทโวเยสโกปัญฉังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยะกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาภาชนะเยมณีจินดาปิยะจะทะนังสัพเพชนาพหุชนาปิยะมะมะสักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตะ เทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตสินา นะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริหาหูปัสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินาอาสตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุนายยังปาหุนายยังสังเขเตเชนะโสตถินา นะสัตตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมตุเต ที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวติตัมโพวินญูหีติ สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิถังจัตตริสปุสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุสรังปุญญเขตัง โลกสาติ จินดาปณีปิยมันตัง จินดาปณีปิยมันดัง ยะสัทธาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวะมะโปสถุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิญจิเทโวเยสโกปัญชะทัสมิงกินเนวาทันตาปิยะกันตังจาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนะเยมณีจินดาปิยะจะทนะสัพเพชนาพหุชนาปิยะมะมะ สักกตวาสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสตถินานัสตุปัทวาสัพเพทุกขาวุ ทุกขาวูปสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริหาโหปัสมนัง ธัมมเตเชนะโสตถินา นัสตุปัทวาสัพเพพยาวูปสพยาวูปสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสตถินา นัสสันตุปัทวาสัพเพ โรคาวูปะสเมนตุเต บทสิบสอง พระคาถาชินบัญชร